สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับเพื่อนพี่ๆที่มีความสนใจเนาะแล้วก็ต้องการหาบ้านเพื่อที่จะทำเป็นหน้าร้านเนี่ยเรียนเชิญนะด้านหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของธกสเนี่ยนะเป็นถนนเส้นหลักเลยแล้วก็ในส่วนของบ้านที่ขายเนี่ยนะก็เป็นบ้านหลังนี้ที่มีขายเสื้อผ้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านข้างก็ติดถนนซอยนะครับ แล้วก็ในส่วนความลึกเรามาชมความลึกก่อนเมื่อกี้นี้ผมลองวัดกับเฮียแล้ว ซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะฮะความลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับตรงนี้มันก็จะรกนิดนึงนะเนี่ยนะฮะก็มี หญ้าเนี่ยตรงนี้นะอันนี้จะเป็นถนนซอยนะครับ สำหรับเพื่อนพี่ที่กำลังมองหาบ้านแล้วก็ทำเป็นสต็อกสินค้าแล้วก็เป็นหน้าบ้านด้วยเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองป่าซางเลยนะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับถ้าเราเดินไปเนี่ยลึกๆเนี่ยด้านหลังมันจะเป็นไอ้ลำเหมืองนะครับขนาดใหญ่เลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของญาติเจ้าของบ้านนะตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนพี่ไปชมในส่วนของด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะซึ่งสามารถวิ่งไป ในส่วนของตลาดได้แล้วก็ไปธนาคารได้นะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเพื่อนบ้านนะ เราแอบมาส่องเพื่อนบ้านดู เนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนพี่ที่ยังไม่เคยมาเนี่ยในส่วนของป่าซางเนี่ย เอ่อลองพิจารณาดูนะในส่วนของเอ่อบ้านแล้วก็เอ่อที่ดิน อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเรา เออมีหน้าร้านแล้วเราทำเป็นสต็อกเนี่ยผมถือว่าเหมาะเลยนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ โลตัสไปรษณีย์ธนาคาร เอ่อเซเว่นอ่าแล้วก็เป็นในส่วนของตลาดสดเนี่ยเรียนเชิญนี่จะเป็นในส่วนของอ่าถนนเส้นหลังนะเนี่ยกว้างมากๆเลยนะ เออผมเดินมาจากด้านหน้าเนี่ย ประมาณร้อยเมตรนะ เนี่ยนะครับดูดิ อ่าแล้วเส้นนี้ก็วิ่งไปในส่วนของธนาคารได้ไปตลาดได้อันนี้ผมเอ่อมาในส่วนของถนนเส้นหลังนะแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นแม่น้ำเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่อันนี้น้ำเขาไม่ได้ปล่อยมานะเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยดูสิทำคันคลองขึ้นมาสูงมากๆเลยเห็นไหมครับ โอ้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอ่าเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณาในส่วนของบ้าน มีเพื่อนบ้านนะเนี่ยนะฮะหนาแน่นมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เลยไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของธนาคารออมสินแล้วก็เป็นธนาคารกสิกรแล้วก็เป็นในส่วนของโลตัสไปรษณีย์เนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเองนะครับไม่ไกลนะ อันนี้ผมเดินเข้ามาในซอยอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะครับแล้วก็บ้านอยู่ในส่วนของด้านหน้านะ อันนี้ผมพามาชมในส่วนของ ซอยด้านข้างที่ติดกันกับบ้านนี่นะเนื้อที่ทั้งหมดสามสิบตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะอายุบ้านผมสอบถามจากเฮียเนี่ยอายุยี่สิบปีนะครับ นี่อันนี้เพื่อนบ้านนะ เห็นไหมแอบมาส่องเพื่อนบ้าน นี่ แอบมาส่องเพื่อนบ้านเขาไม่ว่าหรอกคนเหนือใจดี นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในส่วนของภายในเป็นบ้านชั้นเดียวนะก็หนึ่งนอนหนึ่งน้ำแล้วก็มีห้องครัวอยู่ด้านหลังอันนี้ส่วนท้ายแปลงเนี่ยเราสังเกตตรงนี้นะ เนี่ยหมุดอยู่นี่นะครับท้ายแปลง เนี่ยหมุด แล้วก็เป็นกำแพงใช่ไหมหมุดฝังอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะ นี่หมุดอยู่ด้านบน เนี่ยนะครับอยู่ด้านบนนะ เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย ความกว้างข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยเท่ากันเลยอยู่ที่ห้าเมตรสิบนะครับจากตรงนี้นะครับ ยาวมาถึงตรงนี้ ถึงหมุดเนี่ยนะห้าเมตรสิบนะ อ่าเพราะว่ารูปแปลนที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ เออมันสามารถเอารั้วสังกะสีออกเนี่ยแล้วก็ทำเป็นอ่ารั้วอ่าเป็นประตูลูกปิดเปิดได้เอารถเข้าด้านหลังได้นะครับ นี่อันนี้ผมมา ให้ชมในส่วนของด้านข้างก่อนนะเดี๋ยวเราเดินอ้อมไป หน้าบ้านนะ มีหมาอยู่ตัวหนึ่งอ่ะผมเดินไปผมก็กลัวมันกัดผมนะ หมาของเจ้าของนี่แหละครับ เนี่ยเป็นถนนเส้นหลักเลย เนี่ยนะฮะเวลาใครมาผ่าป่าซางเนี่ยต้องผ่านเส้นนี้เพราะเส้นนี้วิ่งเข้าในตัวเมืองลำพูนครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นธกสไหมครับ เนี่ยแล้วก็บ้านที่ขายเนี่ยเป็นร้านเสื้อผ้า ลูกค้า เลือกใช้กระเบื้องยี่สิบคูณยี่สิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมุดนะ นี่ ยาวมานี่เลย มาถึงฝั่งนี้ แนวเขตตรงนี้นะ ส่วนบ้านเลขที่ผมถามจากเจ้าของทรัพย์แล้วบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดทับสองนะส่วนความสูง จากพื้นเนี่ยนะครับขึ้นด้านบนนะความสูงอยู่ที่สามเมตรหกสิบนะครับนี่เห็นไหม ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของสมาร์ทบอร์ดนะ เนี่ยสูงและโปร่งมากๆเลยแล้วก็ ท่านผู้ชมลองดูครับ ทำเลแบบนี้อยู่ติดถนนแบบนี้ส่วนมากเนี่ย สังเกตดูซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นร้านค้าทั้งหมดเลยนะเพราะว่าทำเล เหมาะในการที่จะค้าขายไงครับ นี่นะ นี่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเพื่อนบ้านตรงนู้นปิดไว้ เนี่ยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของภายในเนาะ ว่าอ่าภายในบ้านเนี่ยเนื้อที่สามสิบตารางวาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคเรามาชมในส่วนของ อ่าบ้านที่จะขายเนี่ยนะฮะ อายุบ้าน ยี่สิบ ปีตามที่แจ้งนะความสูงผมแจ้งแล้วนะครับความสูงจากพื้นขึ้นด้านบนเนี่ยสามเมตรหกสิบนะยอมรับว่าสูงและโปร่งมากๆเลยเนี่ยนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยยกหูเบอร์โทรผมเบอร์เดิมนะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่นะครับ นี่อายุบ้าน ยี่สิบ ปีนะแล้วก็อยู่ใน เส้นเศรษฐกิจเลยอ่าซึ่งอ่าเวลาทุกท่านมาป่าซางเนี่ยต้องผ่านนะอ่าเหมาะที่จะทำเป็นสต็อกสินค้าหรือทำเป็นหน้าร้านเนี่ยนะฮะ อ่าโอเคในส่วนของห้องนอนเนี่ยเขามีของนะผมไม่ได้เข้าไปวัดนะอ่าแต่ส่วนอ่าขนาดห้องเนี่ยสามเมตรคูณ ห้าจุดสอง เมตรนะอันนี้ความกว้างนะ สามเมตร ส่วนความลึกเนี่ย ห้าจุดสอง เมตรนะครับจากตรงนี้นะไปนู่นนะ ห้าจุดสอง เมตร นี่ แล้วก็ภายในก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ นี่อันนี้ไอ้สต็อกสินค้าเนี่ยเพราะว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาขายพวกเสื้อผ้านะอ่าสต็อกสินค้าค่อนข้างจะเยอะหน่อยอ่าตรงนี้ก็เออเป็นในส่วนของ เอ่อตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าอ่าก็เป็นในส่วนของที่ซักล้างนะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ผมยืนอยู่ด้านนอกเนี่ยก็มีการ ติดมุ้งลวดแล้วเนาะเนี่ยฮะกันยุงกันแมลงแล้วหน้าต่างเนี่ยบานใหญ่มากๆเลยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังมีห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะ ในส่วนของ ด้านหลังนี่ห้องน้ำ เอ่อขนาดของห้องน้ำ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะอ่าลักษณะส้วมเนี่ยจะเป็นส้วมนั่งยองนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เอ่อมารีโนเวทตกแต่งหน่อยหมายความว่าขัดสีหน่อยแล้วก็เอ่อจ้างช่างเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเยอะนะเพราะว่าบ้านมันไม่ได้ทรุดโทรมไงบ้านไม่ผุนะครับแล้วก็ปูนเนี่ยที่ผมดูไม่ได้แตกนะครับอายุบ้านอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะเออสำหรับเพื่อนเนี่ยที่มีความสนใจหรือกำลังมองหาในส่วนของอาสต็อกหรือหน้าร้านเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นในส่วนของบ้านและร้านค้าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีใครขายนะครับเพราะว่าทำเลมันดีทีนี้เรามาชมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ก่อพอบขึ้นมาก็เป็นในส่วนของ ซิงค์ล้างจานนะฮะฝั่งนี้เนี่ยนะ นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ในส่วนของด้านหลัง มาชมด้านหลังตรงนี้เจ้าของเนี่ยเขาปลูกพืชผักสวนครัวนะเออด้านหลังเนี่ยไปชนกำแพงเลยนะเมื่อกี้นี้ผมเออเข้าไปในส่วนของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะเนื้อที่เหลือๆนะ เห็นปะ อ่าเนื้อที่ทั้งหมดสามสิบตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านนะเออพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไม้ระแนงเนี่ยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่าสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเบอร์เดิมนะครับผม อ่าส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดิมส่วนเอ่อเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจในส่วนของทรัพย์นะครับผมแจ้งนิดนึงเอ่อสำหรับเอ่อท่านที่โทรมาเนี่ยหลายท่านนะเอ่อบางทีเอ่อ บอกทรัพย์มาว่าบ้านลักษณะนี้เนื้อที่ประมาณนี้หรือสวนเนี่ย สวนลำไยหรือสวนมะม่วงเนี่ยเนื้อที่เท่านี้เนี่ย เออผมแจ้งนิดนึงอ่าเราดู อี พี อ่ารหัสทรัพย์นะครับมันจะมี อี พี นะอยู่ตรงมุมอ่าถ้าเกิดว่าดู อี พี แล้วเนี่ยมันจะง่ายสำหรับผมอ่ะที่จะค้นหาเนาะแล้วก็พิกัดเนี่ยมันก็ง่ายที่เออผมจะส่งให้ คุณลูกค้าที่สนใจในส่วนของทรัพย์นะครับ ถ้าเกิดพูดขึ้นมาลอยๆเนี่ยบางทีผมก็ไม่รู้เพราะว่า sub ในช่องของผมตอนนี้น่าจะเกือบจะหกร้อย sub แล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ปึ๊บให้ชมอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ ไปนะครับ